เรื่องผัวชั่วๆของหนูนา หนูนาตั้งแต่เด็กเติบโตในชนบทกับแม่เพียงสองคน แม่ของเธอทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูลูกสาวที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ หนูนาฝันถึงวันที่เธอจะสามารถสร้างบ้านที่อบอุ่นให้กับแม่ของเธอได้ ความฝันของเธอเพื่อให้แม่ของเธอได้พักผ่อนจากความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องเผชิญมาตลอดทั้งชีวิต เธอไม่เคยคาดหวังว่าเธอจะต้องมาเจอกับความรักที่ซับซ้อนในชีวิตของตัวเอง เมื่อเธอเติบโตขึ้น หนูนาจึงเริ่มสร้างฐานะให้กับตัวเอง เธอเป็นคนที่ขยันและตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ จากการทำงานในฟาร์มจนถึงการทำอาชีพเสริมต่างๆ เธอสามารถหาเงินได้ และพอที่จะช่วยแม่เธอสร้างบ้านที่เธอใฝ่ฝันไว้ให้สำเร็จ แม้เธอจะไม่ได้มีชีวิตที่สบาย แต่ก็ยังมีความสุขจากการที่ได้ทำสิ่งที่รัก วันหนึ่ง ในช่วงหลังจากที่เธอประสบความสำเร็จในชีวิต หนูนาก็ได้พบกับชายหนุ่มที่ชื่อมาร์ค มาร์คเขาคือชายที่ดูอบอุ่น สุภาพ และมีท่าทางที่เป็นผู้ใหญ่ ซึ่งมันทำให้หนูนารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่เธอขาดหายไปในชีวิต หลังจากที่ทั้งสองได้พูดคุยกันบ่อยครั้ง มาร์คเริ่มส่งจดหมายให้กับเธอ และเมื่อเวลาผ่านไป หนูนาก็เริ่มตกหลุมรักมาร์ค ในช่วงเวลานั้นทั้งสองมีความสุขมาก พวกเขาทำงานร่วมกันและสร้างอนาคตร่วมกัน แต่หนูนาก็ไม่เคยคิดว่าความรักครั้งนี้จะต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหนาสาหัสเอาการ เธอไม่คิดว่าในวันหนึ่งความรักที่เธอมีให้กับมาร์คจะต้องถูกบั่นทอนลงจนหมดสิ้น วันหนึ่ง หนูนาเดินเข้าไปในห้อง พบว่ามาร์คกำลังเขียนจดหมายถึงผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ด้วยความสงสัย เธอจึงเปิดอ่านจดหมายอย่างไม่ตั้งใจ และก็พบว่าเขามีความสัมพันธ์กับหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ก่อนหน้านี้เธอเคยสงสัยบ้าง แต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้ หนูนารู้สึกเจ็บปวดมาก เหมือนโลกทั้งใบของเธอได้พังทลายลง แต่ก็ยังคงรักมาร์คมากจนไม่อยากให้เขาจะหลุดมือไป ครั้งนี้เธอจึงได้ให้อภัยมาร์คและเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง วันเวลาผ่านไป มาร์คไปทำงานต่างจังหวัด และหนูนาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่เคยห่างจากผู้หญิงคนนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นครั้งหนึ่งที่เธอเคยเห็นเขาเดินจับมือกับผู้หญิงคนอื่นในงานปาร์ตี้ของบริษัท หนูนารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่อยากอธิบายได้ แต่เมื่อมาร์คกลับมาหาเธอ เขาขอโทษเธอ และบอกว่าเขาแค่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ หนูนา ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้คิดว่ามันจะทำให้เธอเจ็บปวดขนาดนี้ มาร์คพูดเสียงแผ่ว ขอโทษพร้อมกับน้ำตาที่ค่อยๆไหลออกมา คุณทำให้ฉันเจ็บมากเหลือเกินมาร์ค แต่ฉันก็ยังรักคุณ ฉันขอแค่ให้คุณให้เกียรติฉันบ้าง หนูนาตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่สุดท้าย หนูนาก็ให้อภัยมาร์คเหมือนเดิม ทั้งสองกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนเดิม แต่หนูนาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยู่มาวันหนึ่ง มาร์คเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไป เขาเริ่มติดการพนัน จ่ายเงินไปกับการเล่นไพ่มวย หวยบอล จนบางครั้งหนูนาต้องเอาเงินเก็บของตัวเองมาช่วยเหลือเขา ทั้งๆที่เธอเองก็เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหนัก หนูนา ฉันขอโทษ ฉันพลาดไปแล้ว ฉันจะพยายามเลิกเล่นการพนันนะ มาร์คพูดพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอีกครั้ง เธอไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ฉันเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยกับการช่วยเหลือคุณ มาร์ค หนูนาพูดด้วยน้ำเสียงท้อแท้ใจ ความรักที่เธอทุ่มเทมานานแสนนาน เริ่มร้าวราน เธอรู้สึกว่าเธอเป็นเพียงคนเดียวที่พยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ในขณะที่มาร์คกลับไม่สนใจในสิ่งที่เธอต้องการเลย หนูนารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลง เธอไม่สามารถทนต่อการกระทำที่ต่ำตมของมาร์คไปต่อได้อีก สุดท้าย เธอจึงตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาร์ค ฉันขอโทษ ฉันรักคุณมาก แต่ไม่สามารถทนได้อีกแล้ว หนูนาพูดพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา มาร์คพยายามจะขอโทษ แต่หนูนากลับไม่สามารถให้อภัยเขาได้อีกแล้ว ต่อไปนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายฉันอีก หนูนาพูดกับตัวเองด้วยความมั่นใจ เธอเดินหน้าต่อไป แม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวด แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอจะต้องผ่านมันไปได้ ในที่สุด เธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในชีวิตว่า การรักตัวเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลังจากที่หนูนาตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่สมควร ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลัง ยังคงหลอกหลอนเธออยู่เสมอ แต่เธอไม่ยอมให้มันทำลายชีวิตที่เธอสร้างขึ้นมา เธอเริ่มตั้งใจทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น และไม่ยึดติดกับอดีตที่เจ็บปวดนั้นอีกต่อไป จนเวลาเริ่มผ่านไป วันหนึ่ง ในขณะที่หนูนากำลังทำงานที่ร้านกาแฟในหมู่บ้านของเธอ เธอได้พบกับชายหนุ่มที่ดูแตกต่างจากคนในหมู่บ้าน เขาคืออเล็ก ชายหนุ่มต่างชาติจากอเมริกา ผู้มีธุรกิจใหญ่โต และทำงานเกี่ยวกับการลงทุนในหลายๆประเทศ อเล็กมาที่หมู่บ้านนี้เพื่อทำการวิจัยตลาดในประเทศไทย และได้พบกับหนูนาครั้งแรกในร้านกาแฟที่เธอทำงานอยู่ สวัสดีครับ คุณหนูนาหรือเปล่าครับ ผมชื่ออเล็กซ์ ชายหนุ่มยิ้มอย่างอบอุ่นและยื่นมือให้เธอจับ หนูนาที่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครเข้ามาใกล้เธอในตอนนี้ เพราะความเจ็บปวดที่มีอยู่ในใจ แต่เธอกลับรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม ใช่ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ มีอะไรให้หนูนาช่วยก็บอกได้เลยค่ะ หนูนาตอบพร้อมกับยิ้มให้ การสนทนาในครั้งแรกของทั้งคู่ทำให้หนูนารู้สึกสบายใจ อเล็กพูดจาอย่างสุภาพและรู้สึกถึงความจริงใจในตัวเขา หลังจากวันนั้นทั้งสองเริ่มพูดคุยกันบ่อยขึ้น และอเล็กซ์ก็เริ่มแสดงออกว่าเขามีความสนใจในตัวหนูนา หนูนา คุณทำงานหนักมาก คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นจริงๆ ผมชื่นชมในความสามารถของคุณ อเล็กซ์พูดในขณะที่เขานั่งอยู่ข้างๆหนูนาที่ร้านกาแฟ หนูนารู้สึกดีใจที่ได้รับคำชมจากเขา และเริ่มเปิดใจมากขึ้นต่อการพูดคุย เวลาผ่านไปไม่นานนัก หนูนาและอเล็กซ์เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกันยิ่งขึ้น อเล็กซ์ชักชวนหนูนามาท่องเที่ยวต่างประเทศ และหนูนาเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นจากเขาอย่างแท้จริง แตกต่างจากความรู้สึกที่เคยมีในอดีตที่มักเคยทำให้เธอเจ็บปวด หนูนา ผมรักคุณ ผมอยากให้คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผม อเล็กพูดขณะที่พวกเขากำลังนั่งมองพระอาทิตย์ตก คำพูดของอเล็กทำให้หนูนารู้สึกถึงความอบอุ่นที่เธอไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน เธอเริ่มเข้าใจว่าการรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ และเธอไม่จำเป็นต้องยอมทนต่อความเจ็บปวดอีกต่อไป ฉันก็รักคุณค่ะ อเล็ก ขอบคุณที่ทำให้ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง หนูนาตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ไม่นานหลังจากนั้น หนูนาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอเล็กที่ต่างประเทศ เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองที่แสนสวยงาม ชีวิตของเธอกลับมามีความสุขอีกครั้ง แม้จะต้องทิ้งบ้านเกิด และทุกสิ่งที่เธอเคยรู้จัก แต่หนูนาก็มั่นใจว่าเธอกำลังเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความรัก หนูนา ฉันดีใจมาก ที่เธอมาอยู่กับผมที่นี่ เรามาสร้างอนาคตที่สวยงามไปด้วยกันเถอะนะ อเล็กพูดพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่น หนูนามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความมั่นใจว่าเธอได้เลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ชีวิตใหม่ของหนูนากำลังเริ่มต้นขึ้น และครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่กับความรักที่มั่นคง แต่เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่มีความสุขและมั่นคง ที่เธอสามารถรักตัวเองได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องยอมทนกับความเจ็บปวดกับอดีตอีกต่อไป